แชร์ความจริงจากลูกค้า THEOREM ที่เราไม่เคยบอกใครค่ะ
ทำไมถึงต้องออกมาแฉแล้วกล้าใช่ไหมที่แบบจะแฉเรื่องที่แบบมันเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะเล่าให้ฟังในมุมมองของแต่ละข้อความแต่ละปัญหาที่เราเจอจากลูกค้า แชร์ให้รู้กันไปเลยค่ะ
เขาทักมาทางช่องทางไหนบ้าง
หลายช่องทางค่ะ ทุกช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Inbox ใน
Facebook Line แล้วก็ TikTok ค่ะ Lazada Shopee
มาดูคำถามกันค่ะ คำถามแรกค่ะ มี Inbox แจ้งมาว่าได้รับสินค้าแล้วแต่หูแบบสั้นชำรุด เรามีบริการในการดูแล แล้วก็ซ่อมให้กับลูกค้าค่ะคำถามต่อมาค่ะ THEOREM มีหน้าร้านไหม THEOREM ไม่มีหน้าร้านนะคะ แต่ว่าเรามีบริการในการสั่งซื้อออนไลน์ทุกช่องทางเลยค่ะ อีกหนึ่งคำถาม อยากดูวิธีเปิดของ 2 รุ่นนี้ นั่นก็คือปริซึมนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นหนึ่ง แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้แอดมินของเรานะคะทำการส่งคลิปวิดีโอในการเปิดให้กับลูกค้าโดยทันทีค่ะคำถามต่อมา ถ้าซื้อกระเป๋า THEOREM ส่งด่วนได้ไหม ส่งด่วนได้ค่ะ ถ้าต้องการใช้ของพรุ่งนี้จะส่งให้ทันไหม ทันอย่างแน่นอนค่ะ จัดส่งวันนี้พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลในวันพรุ่งนี้ได้รับเลยนะคะ อีกหนึ่งคำถามของเราค่ะทำไมตัดบัตรเครดิตทำไม่ได้เลย จริงๆแล้ว THEOREM เนี่ยลูกค้าสามารถชำระด้วยการตัดบัตรเครดิตได้ เดี๋ยวเราจะให้แอดมินบอกขั้นตอนโดยละเอียดนะคะ ว่าลูกค้าจะต้องทำตามขั้นตอนไหนบ้าง ตัดบัตรเครดิตได้อย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งกระเป๋าค่ะ รุ่นนี้พอจะซื้อหูกระเป๋าแยกได้ไหมคะ นางแก่แล้วแต่ยังชอบนางมากเลย ได้ค่ะ ซื้ออะไหล่ซื้อหูกระเป๋าแยก เราก็จะจำหน่ายให้กับลูกค้าค่ะ อีกหนึ่งคำถามค่ะ ส่งฟรีไหม ที่อื่นส่งฟรีนะ เรามีบริการในการจัดส่งให้กับลูกค้าฟรีค่ะ เพียงแค่มียอดช็อปในการซื้อสินค้าครบ 1,500 บาทขึ้นไปเท่านั้นเอง อีกหนึ่งคำถามค่ะ สามารถชิปปิ้งไปต่างประเทศได้ไหม จะไปประเทศไหนบอกมาค่ะ เดี๋ยวเราจัดส่งชิปปิ้งไปให้ค่ะคำถามต่อมาค่ะ สั่งซื้อช่องทางไหน ราคาดีที่สุด ทุกช่องทางในการสั่งซื้อ Facebook IG Line @ Lazada หรือ Shopee ราคาดีหมดเลยค่ะ อีกหนึ่งคำถามของเรา รุ่นที่เป็นหนังแท้คือหนังแท้จริงๆใช่ไหม ไม่มีอะไรจะแท้ไปกว่านี้แล้ว และ THEOREM ไม่ได้ใช่เพียงแค่หนังแท้อย่างเดียว แต่ยังเป็นหนังแท้คุณภาพ เกรดพรีเมียม เทียบเท่าแบรนด์เนม high-end เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้แท้ที่สุดค่ะ อีกหนึ่งรุ่นของเรา Triangle กับ Semi Triangle ใส่โทรศัพท์ได้ไหม ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของแต่ละคำถามแต่ละปัญหาที่ THEOREM ต้องเจอในแต่ละวัน แต่บอกคุณลูกค้าตรงนี้เลยว่า ไม่ว่าจะปัญหาเยอะแค่ไหนคำถามเยอะแค่ไหน เราก็ดูแลคุณลูกค้าได้ตลอดหลังบริการการขายของเราอย่างแน่นอนค่ะ